เดี๋ยวผมจะได้ลากจะได้ลากรถคันนี้กลับสำนักงานด้วยฮะ โอ้นี่รถบริษัทเรามาจอดเสียอยู่หลายคันเลยนะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวต้องตีโอ้โหมีคนป่วยโอ้โห โอเคขอผ่านทาง
คนไร้บ้านหรือเปล่าฮะ
เออไม่น่าจะคนไร้บ้านผมว่าคนป่วยที่เขาเขาไม่สบายแล้วเขาออกมาแล้วก็หาทางกลับไม่ได้แล้วครับมาแล้วครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไป เออ
ว้ายตายแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยรถ
ขับเร็วๆขับเร็วๆขับเร็วๆค่ะขับเร็วๆไปเร็วๆ
นี่เหยียบเหยียบเหยียบวิทไมค์แล้วครับเหยียบเหยียบวิทไมค์แล้วครับ
คุณลุงปล่อยรถ
สิคะมันตามมาแล้ว
เออเออไม่ไม่ทราบว่าใครเป็นดาราหรือเปล่าเขามีแฟนคลับจะขอลายเซ็นหรือเปล่าฮะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่การจะไม่ใช่การขับไปไวๆเลยค่ะ
ไม่มีนะไปเถอะ
เออ
ขับ
ค่ะ
พอ
มาแล้วค่ะ
เตรียมตัววิ่งนะครับ
เหยียบเหยียบสิจะหยุดทำไมล่ะคะจะหยุดทำไมล่ะไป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 ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอทางนี้ เดี๋ยวผมรอเองครับ โอ้ทางนี้ ทางนี้ ขอโทษครับ ทางนี้ ระวังแล้วเดี๋ยวถอยมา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 ครับ ไปออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปเดี๋ยวผมจัดการครับเอาละเอาละโอเค โอเคโอเคทุกคนวิ่งไปที่รถครับไปถอดเชือกรถครับไปถอดเชือกรถทุกคนไปถอดเชือกรถครับเดี๋ยวผมล่อให้ไปถอดเชือกรถครับ ไปถอดเชือกรถ ไอ้คนบ้าเอ้ย อ่ามาแน่มาแน่ทางแน่ทางแน่ ทางแน่ ระวังข้างหลังครับโอเคไปเลยครับ
ดูขึ้นมาเร็วค่ะ
ไปไปครับไปครับเป็นอะไรไหมครับคุณแอนนาเป็นอะไรไหมครับ
ไปไปไปค่ะไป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 
ผมไม่ไม่ไม่น่าห่วงรถบริษัท
มีรอยข่วนค่ะโอ๊ย
อ่ะผมผมผมมียาแก้ปวดครับ